สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel นะครับ มาอยู่กับ เกมสล็อตโจ๊กเกอร์ครับ เกมโรม่าครับ แตกยากแตกเย็นเกมที่ เกลือสุดๆครับ มาดูกันครับ วันนี้พกมาแค่ 1,600ครับ bet ที่ 45 กันไปเลยครับ ไปครับ ยังไม่มาครับ สวยครับ แตกไปที่ 60ครับ ไหลไหม ไหลไปอีกทีครับ 75เข้าไปแล้วครับ ไม่มาอีกครับ ไปครับ ต่อกันเลยครับ ไม่มาครับ ไม่มาครับ สวยครับผม สวยครับ ได้ไปฟันสิงโตกันสักหน่อย ต้องลบกันสักหน่อยครับ เมื่ออยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ จัดสักหน่อยครับ ครั้งแรกเข้าไป ฟันผิดไปหนึ่งทีครับ ฟันอีกที โดนไปครับ ได้ไปที่ 450ครับ มาดูครับว่าจะ เกลือหรือไม่เกลือครับ ได้โล่ครับ บวกไปอีกที 585ไปแล้วครับ ดาบคู่ครับ จะโดนไหม ไม่โดนอีกครับ จะได้อะไรครับรอบนี้ ดาบเดียวครับ ฟันผิดอีกแล้วครับ ดาบอีกแล้วครับ ฟันโดนไปอีกหนึ่งที 1,335 บาทครับ ไปต่อเลยครับ ดาบคู่ครับ จะโดนไหม โดนไปอีกทีครับ บังนี้ครับ แตกไปอีก 900ครับ สวยครับผม จะได้อะไรอีก ดาบเดียวครับ ไม่โดนครับ สิงโตเฉียบครับ หลบทันครับ ได้โล่ไปหนึ่งที สวยครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2,070 บาทครับ ได้โล่ไปอีกหนึ่งที บวกไปอีกแล้วครับ ได้ไป 2,205 บาทแล้วครับ หมดครับ แตกไปครับ แตกไม่กี่พันก็ถือว่าแตกนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรครับ ก็ถือว่าโอเคครับ บวกไป 2,000 งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ แตกแล้วก็แยกย้ายกันสิครับ จะรออะไรแล้วครับ